กินขนมไข่นกกระทาเรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เอาดีๆ ปังมากค่ะ โอ้ยคิดถึงตอนเด็กๆ เอาขนมมาเสิร์ฟคุณแม่สามี Schmeckt Schmeckt gut? Sehr gut. มาเยี่ยมบ้านแม่สามีนะครับ เราให้อาหารปลาดีกว่า ปลาตายยังเนี่ย เฮ้ย ปกติปลาเยอะมาก อ๋อ มันหลับอยู่เหรอ อ๋อ ต้นไม้ทำไมเหี่ยวอย่างนี้ล่ะ ครั้งที่แล้วมายังแบบบานอยู่เลยอ่ะ มันชื่ออาซาเลนะครับ คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ นี่นะครับ ซื้อหมูสับกับเนื้อสับก็มาสั่งตามนี่ได้นะครับ หรือว่าเป็นแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีจะทำกับข้าวนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์อะที่เยอรมนีหรือประเทศที่แบบว่าในยุโรปอย่างเงี้ยส่วนมากวันอาทิตย์เขาจะปิดเนาะเราก็เลยซื้อเตรียมไว้ก็เตรียมไว้สองวันเลยพวกโซนเครื่องเทศนะครับ นี่นะครับ ซื้อของแค่หนึ่งรถเข็นเนี่ย มันไม่ถึงหนึ่งรถเข็นด้วยเพราะมีน้ำเนี่ย ราคาประมาณนี้ อันนี้คือค่าครองชีพที่เยอรมันนะครับ นี่นะครับของที่ซื้อไปประมาณ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ได้แค่นี้ครับ แล้วก็น้ำอีกสองแพ็คเนาะก็จะเป็นกับข้าวนะครับที่เอ็ดจะทำในสองวันนี้ ผักคือใช้เท่าไหนที่เยอรมันมันดีอย่างหนึ่งตรงที่อยู่ใช้เท่าไหนอยู่ก็ซื้อเท่านั้นนะ ไม่ต้องซื้อเผื่ออะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างคืออย่างที่เห็นเพื่อนๆเห็นนะว่า cost of living มันมันแพงจริงๆ คือวันนี้เอ็ดจะทำอาหารไทยใช่ไหมครับทำกับข้าวสามอย่าง แล้วพรุ่งนี้เอ็ดก็จะทำอ่าริซอตโต้นะครับ เป็นริซอตโต้ meatball ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่ปาปริก้านะครับ แต่ว่าพอดีแม่สามีเขาชอบกิน white asparagus เนี่ยหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งสีขาวใช่ไหมเพราะมันเป็นหน้าหน้ามันอยู่เนาะก็อันนี้ Sekt ก็คือเหมือนเป็น sparkling wine อะครับ คล้ายๆแชมเปญแต่มันเป็น different เอ่อ methodology เนาะคือกระบวนการผลิตมันต่างกัน แล้วก็เนี่ยแชมเปญมันก็เหมือนมันก็คือ sparkling wine ชนิดหนึ่งแต่ว่ามันผลิตได้เฉพาะในในเขตแชมเปญเนาะอันนี้นะครับเป็น oat milk นะครับยี่ห้อที่ นักฟุตบอลสุดหล่อนะครับที่เอสตามเขาอยู่บน ไอ จี เนาะเขาชอบโฆษณายี่ห้อนี้มากนะครับก็คือเควินทราฟนั่นเองคนที่แบบหล่อมากอืม ลองซื้อกินดูราคาจะแพงกว่ายี่ห้ออื่นพอชิมดูแล้วก็แบบเอ๊ะเฉยๆนะสตรอเบอรี่น่ากินไหมล่ะ ล้างเรียบร้อยนะหวานมากดูเดี๋ยว ดูความใหญ่โตอลังการ ชิม หืม วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอย่าโกรธนะตื่นเช้า หืม ทำขนม เขาเรียกว่าอะไรวะไข่หงส์ป่ะอีดอกปั้นก็ไม่เท่ากันอีก ทำง่ายมากเลยนะเพื่อน ชิมแล้วนะเมื่อวานอร่อยมากวันนี้ก็เลย มาบ้านแม่สามีก็เลยเอามาด้วยนะครับเพราะว่ากินไม่หมดมันเยอะมาก ใช้ไฟประมาณกลางๆนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องร้อนมาก มันจะได้สุกทั่วๆเนาะ ขนมไข่หงส์เอ็ดน่ากินป่ะเพื่อนๆ มี เอฟ ซี แบบว่าเมนทาง Instagram บอกแม่ท่าทางจะว่างมากกว่าอีดอกเออว่าง แต่ก่อนเนี่ยชอบกินมากเลยนะตอนแบบอยู่โรงเรียนเนาะแบบมาหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็เห็นพ่อค้าเขากดกดอย่างนี้เอานะแต่เขาก็กดไม่แรงเนาะ สุกเร็วมากเลยเพื่อนๆเอาขนมมาเสิร์ฟคุณแม่สามี Schmeckt Schmeckt gut Sehr gut นี่นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ครัวอาจจะไม่ค่อยคืออาจจะรกนิดนึงเพราะว่าแม่สามีเขาอายุเยอะแล้วแล้วเขาอยู่คนเดียวนะครับแล้วเขาก็วางพวกยงพวกยาเขาเออเอ็ดกำลังจะทำกับข้าวเย็นนะครับวันนี้จะทำมะเขือเทศผัดหมูสับนะครับแล้วก็ไข่เป็นอาหารที่แม่เอ็ดชอบทำให้กินตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ต้มข่าไก่ไม่ใส่พริกเลยเพราะว่าคนเยอรมันทานเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมครับสามีเอ็ดทานเผ็ดได้เหมือนคนไทยเลยแต่ว่าแม่สามีเขาจะทานไม่ได้เลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำกุ้งราดซอสมะขามซึ่ง ซอสมะขามเอ็ดทำมาแล้วนะครับก็คือ เมื่อวานทำซอสผัดไทยก็เลยเตรียมมาแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นข้าวไม่มีข้าวหุงข้าวนะครับใช้หม้อธรรมดาเลยอย่างนี้ เราก็ล้างข้าวให้สะอาด แล้วก็ น้ำมันควรขึ้นมา ถึงปลายนิ้วก้อยอ่ะของระดับข้าวแล้วก็หุงตอนแรกใช้ไฟแรงพอเดือดปุ๊บเปิดไฟเบาแล้วเดี๋ยวมันก็หุงปกติหุงเหมือนหุงข้าวเหมือนหุงข้าวในหม้อหุงข้าวเลยครับง่ายมากนี่นะครับที่บอกเนี่ยใส่น้ำ แล้วก็ให้มันขึ้นมาในระดับเนี้ยครับทำต้มข่าไก่ก็อันนี้แทนนะครับแล้วก็มีข่าตะไคร้ลืมซื้อมาก็ใส่แค่นี้แล้วกันอีดอกนะ แล้วก็เนี่ยฉีกง่ายๆเลยนะครับแล้วก็หั่นตัวนี้ เครื่องของต้มข่าเนาะแล้วก็มีไก่แล้วก็เห็ด เห็ดอันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะอร่อยนะเอชอบกิน แต่เราเป็นคน in general เราชอบกินเห็ดอยู่แล้วไงเห็ดที่อะไรก็กินหมดอะอร่อย เหมือนเติบโตมาจากเมืองไทยเนาะเวลาไปซื้อข้าวร้านป้าใต้ตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเขาทำยังไงอะแต่เราแค่นึกว่าเราทำไม่ได้แต่พอเรามาจับกระทะลองทำดูอีเหี้ยโคตรง่ายเลยทุกอย่างมันแบบมันเป็น lifelong learning methodology อะคือเราเห็นมาทั้งชีวิตอะว่าเขาทำยังไงเนาะจริงๆมันง่ายมากเลยนะการทำกับข้าวอะ แล้วคนที่ทำแบบเยอะๆมี recipe ตรงนู้นตัวเนี้ยส่วนมากจะแดกไม่ได้ไม่อร่อยแต่ถ้าคนแบบหยิบจับโยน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 อะไรอย่างเงี้ยคือจะทำกับข้าวอร่อย จริงๆเห็นมาละนัดต่อนัดละ แล้วตัวเองก็เป็นคนทำกับข้าวอร่อยด้วยนี่นะครับก็มีเห็ดแล้วก็มีอันนี้แล้วเดี๋ยวสับไก่แต่ว่า เขียงเรามีเขียงเดียวไงเราก็เลยจะพวกเนื้อสัตว์เราจะหั่นสุดท้ายเลยเพราะว่า เออนั่นแหละมัน hygienic เนาะปกติอะตอนเด็กๆไม่กินมะเขือเทศเลยนะ และแม่เขาบอกว่ากินแล้วผิวดีเขาชอบเอาพวกนี้มาผัดให้กินแล้วเขาก็แบบเหมือนหลอกเราอะแต่พอกินไปกินมาแล้วแบบเฮ้ยกลายเป็นชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบพอผัดกับหมูสับแล้วผัดผัดไข่มันไม่มีความสาบของมะเขือเทศเลยอะเราก็เลยกลายเป็นชอบ เป็นแม่บ้านสมัยใหม่เนาะไม่ต้องแบบอีดอกมานั่งบ้างทุกอย่างไม่ทันไม่ทันทำมาหาแดกนะคะ เราก็ต้องมือไกวไกวไปนะคะนี่ เร็วไหมเป็นคนทำทำทำอะไรเร็วเนี่ยใคร บอกว่าเอ็ดดี้จับมีดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยคือเอ็ดไม่ได้เรียนมาเนาะเอ็ดเรียน by doing นะจ๊ะก็ไม่มีใครมานั่งสอนเอ็ดเนาะเอ็ดทำของเอ็ดเองก็อย่ามาดราม่านะจ๊ะพวกที่แบบว่าเป็น food critic หรืออะไรอย่างเงี้ย อุ้ยนี่ข้าวเห็นปะ มันสุกละเนี่ยเราต้องพอมันสุกเดือดๆอย่างนี้แล้วเราต้องลดไฟแล้วนะคะคนเขาสองที ลดไฟแค่นั้นแหละเป็นไฟกลางแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกของมันเองนะคะ เนี่ยหั่นเอ๊ะเป็นคนหั่นเนื้อหั่นผักหั่นอะไรอย่างเงี้ยเหี้ยมากแต่ว่าบุญบาปไม่เคยโดนบาปในชีวิต แม่เอสเห็นแม่ตกใจแม่บอกทำไมหั่นอย่างนี้ล่ะลูกก็หั่นได้เท่าเนี้ย เธอไม่สอนฉันนี่เหมือนเป็นลูกผู้ชายคนจีนไงตอนเด็กๆก็ชอบเข้าไปดูแม่ในครัวนะเขาไล่ออกมาไงเขากลัวแบบเป็นกระเลยอะไรเงี้ยอีดอกมันไม่เกี่ยวปะ <laughs> จะเป็นก็เป็น คือเคยไปดูเชฟป้อมทำกับข้าวนะครับเขาจะใช้น้ำต้มอย่างเงี้ย เออก็อร่อยดีนะมันจะดูมันจะไม่ได้เป็นซุปที่แบบว่าข้นๆอ่ะมันเป็นซุปที่แบบเอาไว้ซดเนาะ ใส่ผงคนอร์ไปนะครับ แล้วก็ เกลือ ประมาณนี้ใส่ไปเถอะ โยนโยนไปมันจะอร่อยบอกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไอ้จะเอาไปทอดก่อน แต่ว่าจะให้ฝรั่งกินง่ายๆ ก็จะ เลาะเปลือกตรงเนี้ยออก จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ว่าอยากทำให้อ่ะ เวลาฉันรักใครฉันก็อยากทำให้เขากินดีๆเนาะ กินง่ายๆ เอ้า คุณบอกไปว่าไม่เคยโดนบาดอีดอกเราจะโดนวันนี้แหละ พอมี เอฟ ซี ขอมาหลายคนเนี่ยว่าแบบเขาตาม ไอ จี เอส แล้วเขาบอกว่าเอสทำกับข้าวเก่งอะอยากให้ทำให้ดูหน่อยอันเนี้ยทำแล้วนะ ถ้ามึงไม่เข้ามาดูกันนะ กูแช่งนะคะ กุ้งเสร็จอีดอก น้ำเดือดอีก multitask หนึ่งเราก็ใส่ไปเลยนะเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแต่เราลืมซื้อตะไคร้ไงก็ใส่เท่านี้แหละ ต้มเข้าไป เอ็ดดี้ทำอาหารอร่อยนะทำอะไรก็ออกมาอร่อยจริงๆโยนโยนเข้าไปแต่มันก็อร่อย ใส่แม่งหมดเนี่ยแหละจริงๆเยอะเกินนะเนี่ย พอมันเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วเราค่อยใส่กะทินะครับแค่กล่องเดียวก็พอสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เขาบอกว่าฟองพวกนี้มันจะทำให้คาวไม่รู้จริงป่ะนะแต่เอาออกก็ดีนะเพราะเราไม่ชอบกลิ่น คาว น้ำปลาเราจะใส่ตอนที่มันเดือดเท่านั้นไม่งั้นมันจะคาวมากอยู่เนี่ยใส่แค่ช้อนเดียวก็พอละ ปัวปัว แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่มะนาวทีหลัง นี่พอมันไม่ร้อนมากถึงจะใส่มะนาวได้นะ มาผ่ากุ้งต่อโอ้โหกุ้งมีประมาณล้านตัว อันนี้ก็ไม่มีใครสอนนะ ทำตามแบบยถากรรมเลย สวยบ้างไม่สวยบ้างแต่เรากินเองนะคะ ก็บอกแล้วว่าไม่มีใครกล้าด่าเรา เพราะเราเป็นเจ้าของบ้านเนาะ ถ้ามึงด่าไปทำแดกเองนะคะ บ้านนี้ฉันเป็นใหญ่ค่ะ เข้าใจ ปกติแล้วแบบทำอาหารนะจะมีคนดูแบบสองพันคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมีดปักลงไปในมือเนี่ย อาจจะได้ยอดวิวเพิ่ม แต่ไม่ไม่เอานะ เพราะว่าถ้ามือใช้การไม่ได้ไม่ได้เลยนะ ผัวเลิกเลยนะ เพราะว่าเป็น golden hand นะคะเอามาชุบ แป้งนิดนึง ไม่ต้องเยอะ แป้งธรรมดาเลยนะครับ เสร็จแล้ว ง่ายปะ นะครับ เดี๋ยวเอ็ดดี้จะเริ่มทอดกุ้งแล้วนะ กระทะเล็กไปนิดนึง <laughs> แอบ cheating โดยการโรยหอมเจียว <laughs> ขี้เกียจทำเอง โรยไปเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยที่ต่างประเทศมันดีอย่างหนึ่งมันซื้อแบบ ถ้าเรากินไม่เยอะเราก็ซื้อได้แค่เนี้ย เออ maybe you can นี่นะครับ น่ากินไหม ผัดมะเขือหมูสับไข่นะครับ แล้วก็กุ้งราดซอสมะขามนะครับ แล้วก็ต้มข่าไก่ ขอประดับนิดนึงจะได้มีสีสันสวยงาม อืมที่ขาดไม่ได้ เราต้องเตรียมมาเองนะ พริกน้ำปลาจ้ะ แซ่บๆ น่ากินปะ
Zum Wohl.
บอย
Trinkst du gern? Warum? Kannst mir auch ein kleines Portionchen machen.
Ja, das ist erstmal für dich. Vorsichtig.
Danke. Ist das Suppe?
Ja.
Ich kann nicht so viel essen.
Ja, Mama, musst du auch nicht. Gib mir mal dein... Nein, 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 nein. Stell das mal neben den Teller, bitte. Gut, und jetzt kannst du mir deinen Teller geben, bitte.
Aber Bisschen.
Ja, ja, ja.
Ein bisschen.
Ja.
Ist das ein blauer Himmel, wie schön.
Mhm. Ja, die Soße dazu. Also
Ist genug.
Soße.
Achso. Oh, danke. Dankeschön.
Kannst du mal probieren, bevor es genug sagen. Sonst.
Ja. Na? Lecker.
Ja.
Ich habe die Kraft nicht.
Ist auch nicht so gut für den Muss er Messer.
Danke, danke. <laughs>
Hm. Oh. Wie schmeckt?
Gut geschmeckt.
Ja, sehr gut. Why are they fighting? <gasps> No. เป็นวันแรกในเยอรมันเลยนะครับ ที่อากาศแบบดีมาก อากาศประมาณแบบยี่สิบ องศานะครับ พาแม่สามีมาเดินเล่นที่เคอนิกอาเล่นะ นางไม่ยอมนั่งรถตอนแรก บังคับนางบอกว่าถ้าเธอไม่นั่งฉันจะนั่งเองแล้วให้เธอลดจากพันสามห้าสิบเหลือสี่ร้อยยูโรหมื่นกว่าบาทอีดอกถูกมากใครเข้ามาดูแล้วไม่กดซับ ขอให้โสดตลอดชีวิตค่ะ